สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนกลับมาเจอกันกับ P'Jeab Chanel อีกแล้วนะคะ โอเคสำหรับคลิปคลิปนี้พี่เจี๊ยบจะมาสอนการใช้โปรแกรม Orcad นะคะอ่าเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตทำคลิปเกี่ยวกับการอ่านค่าแรงดัน อ่านค่ากระแสหรือการแปลผลของแรงดัน แปลผลของค่ากระแสแล้วก็ค่ากำลังงานก่อนนะคะ เพราะว่ามีคนถามมาเยอะ <laughs> เนี่ยเมื่อเราเขียนวงจรตัวนี้ไอ้วงการเขียนวงจรตัวนี้การเขียน circuit ตัวนี้พี่เจี๊ยบยังไม่ได้สอนในการทำคลิปไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำคลิปสอนนะ เดี๋ยวจะจะทำย้อนหลังให้นะคะอ่าสมมติเพื่อนๆที่เขียนเขียนวงจรเป็นแล้วเขียน circuit เป็นแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าค่า I จะอ่านยังไงค่ากระแสจะอ่านยังไง ค่าแรงดันตกค่อมตัวต้านทานแต่ละตัวอ่านยังไงนะคะโอเค ขั้นแรกเมื่อเราอยากรู้ค่าแรงดัน เมื่อเทียบกับค่ากาวนะ เทียบกับค่ากาวไม่และไม่ใช่แรงดันค่อมตัวต้านทานแต่ละตัวนะ ถ้าอยากรู้แรงดันนะคะ เทียบกับค่ากาวให้เรากดตัวนี้เลยนี่ ตัว V นะคะ ปุ่มเขียวๆ กดไปเนี่ย เห็นไหม อันนี้จะเป็นค่าแรงดันเทียบกับกราวนะ แต่ละค่ามันจะขึ้นมาเลย นี่ เทียบกับกาวนะ โอเคไหม เห็นไหมสังเกตตัวต้านทานตัวที่สี่ ค่าแรงดันจะไม่ขึ้นเพราะว่ามันต่อตรงกับกาวนะคะ โอเค ถ้าเราอยากให้มันหายไปเราก็กดย้ำปุ๊บเสร็จเรียบร้อย แล้วถ้าอยากรู้ค่าแรงดันค่อมตัวต้านทานแต่ละตัวล่ะพี่เจี๊ยบค่อม อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า เราจะทำยังไง นี่เพื่อนๆไปกดที่ปุ่มนี้นะ เห็นใช่ไหม Voltage Differential Marker กดไปมันจะขึ้น ขึ้นพู่แบบนี้ให้เราจิ้มไปที่ขาสีแดงนะคะ ถ้าจิ้มถูกมันจะขึ้นสีนะ อ่าจิ้มไป อ้าวหาย <laughs> มันช้าหน่อย คอมมันจะช้าหน่อย เพราะว่า เพื่อนๆต้องรอต้องใจเย็นนะ เพราะว่าโปรแกรมมันใหญ่อย่างที่พี่เจี๊ยบบอกนะคะ อ่ะมันรันได้หมดอ่ะเอาใหม่ เอาใหม่ไหม ขึ้นไหมอ่าถ้าเราจิ้มผิดมันจะขึ้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องจิ้มที่ขาปุ๊บ นี่ ถ้าจิ้มถูกมันจะขึ้น จิ้มทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะคะของขา โอเค เห็นไหม กดจิ้ม จิ้มไปเลย จิ้มทั้งสองข้าง ถ้าเราจิ้มถูกมันจะไม่ขึ้น error นะ นี่ อันนี้จะเป็นค่าแรงดันตกค่อมตัวต้านทานแต่ละตัวนะคะเพื่อนๆ ค่ามันยังไม่ขึ้นนะ ไม่ต้องแปลกใจ โอเค หลังจากนั้นเมื่อเราจะออกเรากด escape ค่ะ escape ที่คีย์บอร์ด โอเค หลังจากนั้นค่ายังไม่ขึ้นเห็นไหม ถ้าเรากด run ก่อน ตัวนี้ไม่ต้องสนใจนะ ตัวนี้มันขึ้นเป็นเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ไอตัวมันกำลังโหลดเห็นไหม รอสักครู่เนาะ เดี๋ยวมันจะมีปุ่มอีกปุ่มนึงเห็นไหม สีเหลืองเนี่ย มันกำลังวิ่งขึ้นมากำลังอ่านค่านะคะ มันกำลังรันอยู่เนี่ย เห็นไหม เราจะไปดูค่าที่ตรงนี้นะ คลิกเข้าไป โอเค เห็นไหม มันจะมีเส้นขึ้นมา แต่ค่ายังไม่ขึ้นอ่ะ P'Jeab ค่าตัวนี้ยังไม่ขึ้น ทำยังไงดี นี่มันน่าจะซ่อนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เรากดตรงสี่เหลี่ยมอะค่ะ ซ้อนกัน โอเค หนึ่ง ฟึบ อ่า ยังไม่ขึ้นอีก เรากดตรงนี้ ต้องกดไอ้ toggle อ่า กด toggle เสร็จเห็นไหม มันจะขึ้นนะ ค่ามันจะขึ้นนะคะ เนี่ยเป็นค่า R นะ ค่าแรงดันค่อมตัวต้านทานตัวที่หนึ่งนะคะ มีค่าเท่ากับ สี่จุดหนึ่งห้าสองแปด เห็นไหม ค่าแรงดันค่อมตัวต้านทานตัวที่สอง นี่ก็จะเท่ากับตัวนี้นะคะ มันจะบอกขึ้นมาหมด ถ้าเราอยากรู้ จุดพีคของมันนะคะ ให้เรากดไปที่ นี่เห็นไหม cursor peak กดไป มันก็จะขึ้นเป็นค่า maximum ขึ้นมานะคะ โอเค ย้อนกลับไปที่ตัววงจรที่เราวาดใหม่ นี่เห็นไหม มันจะขึ้นสี อันนี้ถ้ามันรันเสร็จแล้วมันจะขึ้น ถ้าเราอยากเอาออกอะ P'Jeab มันยุ่งยาก เราจะกดตรงนี้มันจะไม่ออกเหมือน เหมือน V รวมนะ เหมือน V เทียบกับค่ากลางนะ เราต้องกดคลิกเมาส์ค่ะ แล้วก็กด delete ที่แป้นคีย์บอร์ด เห็นไหม มันจะหายไป นี่หายไป กดให้มันโดนนะคะ กด delete คลิกเมาส์ พอดี P'Jeab <laughs> ใช้มือเดียวอีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์เนาะ อ่า เราได้หาค่า V ได้แล้ว ต่อไปหาค่า ค่ากำลังงานนะคะ power ไอ้กำลังงานเนี่ย เออ เห็นไหม พอเราคลิกไปค่ามันจะโชว์เลย อันนี้เราไม่ต้องจิ้มแต่ละขานะ ถึงจิ้มตัวละแต่ละขาก็มีค่าเท่ากันนะคะ ลองจิ้มดูเนาะ สมมุติ อ่า ที่กำลังงานที่ อาร์ หนึ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสามเก้า เนาะ เรามาจิ้มแต่ละขา อ่า จิ้มดูนะคะ จิ้มดู เห็นไหม มันก็จะขึ้นอันเดียวอยู่ดีนะคะ แล้วเราก็กด run กด run แล้วก็มาดูค่าที่ตรงนี้เนาะ กด อ่า toggle ค่ะ นี่ปุ่ม toggle ค่ามันถึงจะขึ้น เห็นไหม ค่าขึ้นละ อาร์ หนึ่ง ก็เท่ากับ เจ็ดสิบแปด เอ้ย ดับเบิลยู นะคะ กำลังงานก็เข้าตัวต้านทานตัวที่หนึ่งก็เท่ากับ เจ็ดสิบแปด เท่ากันเนาะ โอเค พอจะเอาออกก็กดลบเหมือนเดิมค่ะ นี่เห็นไหม เท่ากันกับค่าเมื่อกี้ ทีนี้เรามาหาค่ากระแส อันนี้เป็นกระแส กระแส นี่กดตรงนี้ได้เลยนะคะ กระแสตรงค่า R ไม่ขึ้น <laughs> กระแสค่า R ก็ ก็ โอเค เดี๋ยวเรามานี่ เรามากดตรงนี้ที่จิ้มทีละขาก็ได้ค่ะ เนี่ยถ้าเราจิ้มผิดจุดมันจะขึ้นอย่างนี้เนาะ เราต้องเลือกใหม่ เดี๋ยวมาดูค่ากระแสกัน ก็กดเหมือนเดิมค่ะ ไล่ไปเลย อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม สลับก็ได้นะ แต่สีเพื่อนๆจะต้องดูสีเวลามันแปลผลนะคะ แปลผลที่กราฟอะ ต้องดูสีเอา โอเค อันนี้คือค่า I เนาะ เมื่อคร่อมแรงดันแต่ละตัวนะคะ แล้วก็ก็กดรันเหมือนเดิม กดรัน เสร็จแล้วให้ไปที่ตัวสีเหลืองๆเนี่ย เนี่ยสังเกตค่า I ตรงนี้มันจะมาแล้วเนาะ แต่ว่าค่ามันยังไม่ขึ้น เราต้องกด toggle ก่อนค่ะ กด toggle โอเค เห็นไหม ค่า I มันจะขึ้นละ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม มันจะขึ้นตรงนี้เนาะ โอเคไหม โอเค ก็เป็นการให้เพื่อนๆฝึกเข้าไปหาค่านะคะ หาค่ากระแส ค่าแรงดัน แล้วก็ค่ากำลังงานในตัววงจรตัว circuit ที่เราเขียนขึ้นมาโดยใช้โปรแกรม Orcad เนาะ โอเค คลิปนี้ P'Jeab ขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้า P'Jeab จะมาสอนวิธีการเขียนเนี่ย เขียนวงจรตัวเนี้ย เขียนยังไงนะคะ ใช้เครื่องมืออะไรยังไง เดี๋ยวเจอกันกับคลิปคลิปหน้า คลิปคลิปนี้ P'Jeab ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้ะ